น้ำ หายไปไหนเนี่ย
แสงสอง รู้สึกตัว รู้สึกตัว คอยลืมตา
ไม่ตายด้ว่ย
ที ใดนะ แห่งนี้เอ่ยเป็นที่ใด เลี้ยวซ้ายแลขวา แลขวา ข้าตกใจ
ไม่ต้องกลัว
เอนี่เขา เป็นใคร เอ่ย แปลกใจจริง ช่วยด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เสด็จพ่อเสด็จแม่
ไม่ต้องกลัว แม่นาง
อย่าทำอะไรของฉันเลย
ข้าไม่ได้เป็นคนทำร้ายเจ้าข้าเป็นคนช่วยเจ้า
เป็นคนช่วย
ข้านะให้นามว่านาคิน เป็นพญานาคราช ที่นี่นะเขาเรียกว่าปากป่องช่องบาดาลเจ้าพลัดตกมา
บาดาล บาดาลจริงๆเหรอเพคะ
ถูกต้องแล้วแล้วเจ้านามใดเนี่ย
ขอเดชะหม่อมฉันให้นามว่าแสงโสมเพคะ
แสงโสมแล้วตกมาได้ยังไงฮะ
หม่อมฉันถูกพี่สาวที่แท้ของหม่อมฉันที่ชื่อวริษยาเขาผลักหม่อมฉันตกลงน้ำมาเพคะ
พี่สาวเจ้าผลักเจ้าตกลงมา
เพคะ
โอ้เจ้าเนี่ยเป็นคนที่มีบุญนะเพราะถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยตายไปแล้วข้าเจอเจ้าครั้งแรกข้าก็อยากช่วยเจ้าแต่ข้าไม่มีฤทธิ์เดชเดี๋ยวจะพาเจ้าไปหาเสด็จพ่อและให้พ่อเป็นคนช่วยเจ้า
ขอพระทัยเพคะ
ไป
ช้าก่อนท่านพี่ นี่ถ้าไม่เดินลาดตระเวนไม่เห็นเลยเนี่ย ท่านพี่
อะไรไปไหนเฮ้ยเดี๋ยวจมน้ำ
ไปเอาตังค์
อะไร
ตัวอะไรอ่ะ
มนุษย์มนุษย์
เดี๋ยวมา
เฮ้ย ท่านพี่ ไม่เคยมีมนุษย์ลงมาใน
ขอบคุณนะคะ
ช่องบาดาลของเรานะท่านพี่
ค่ะ
อุ๊ยจะซิกทำไมเนี่ย
ขอบคุณแม่ค่ะ
แล้ว นางลงลงมาไม่ตายด้วย
ไม่ตาย
แล้วท่านพี่จะพาไปไหนเนี่ย
จะพาไปขึ้นเฝ้าเสด็จพ่อ
โอ้โหท่านพี่ตอนนี้เป็นเวรยามท่านพี่ใช่ไหม
อืม
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวนางมนุษย์คนนี้ ข้าพาไปเอง
ไม่ได้พี่เป็นคนเจอพี่ต้องเป็นคนพาไป เจ้าอยู่ที่นี่จะถึงเวรเจ้าแล้ว
ก็มันยังเป็นเวรยามท่านพี่อยู่เลย
ก็พี่เป็นคนเจอพี่ต้องเป็นคนพาไปไง
โอ้แต่เห็นนี่ ชอบอ่ะ
โอ้สวย ไม่ให้อ่ะ
อ้าว ก็ขอดีๆเนี่ย
ไอ้มันเพ่นพ่านจังวะ
เดินเหมือนบ้านตัวเองเลยเนาะ
มันนี่ เออ ไม่ให้
ไม่ให้ใช่ไหม
เออไม่ให้
ถ้าหากไม่ให้ งั้นท่านพี่กับข้ามาสู้กันถ้าใครชนะจะมีสิทธิ์ในตัวนางมนุษย์คนนี้
อ๋อจะให้สู้ผู้หญิงคนนี้ได้เลย
เออ
จะสู้ก็สู้ อยู่หลังพี่ไว้ปลอดภัย
โอ้โห จะดูแลอะไรนักหนาเนี่ย
อันนี้คืออะไร
ว่า
สังเกตอะไรเหรอ
อยู่นี่ เกาะเกาะไว้เกาะไว้
ท่านพี่มาเฮ้ย
เฮ้ยหยุดนะ นาคินผู้ชอง
เดี๋ยวพ่อ
เสียงชัดเลย
ไม่ต้องเรื่อง
เล่นไปเล่นไป
อะไร
จะดูแลน้องให้ครับ
ไม่ต้องมาดูแลแล้ว
เดินหนีขนาดนี้
นั่งนั่งนั่งลงเดี๋ยวพี่
ไปห่างๆไม่เกี่ยวกับมึง
จะจัดที่นั่งให้
ไม่ต้องมายุ่ง
ขอเดชะเสด็จพ่อ ลูกมีเรื่องจะกราบทูล
ว่ามา
ท่านพี่นาคินแอบพานางมนุษย์คนนี้เข้ามาในปากปล่องช่วงเวลาของเราพระเจ้าค่ะ
กระหม่อมไม่ได้แอบพาเข้ามาผู้หญิงคนนี้เขาพลัดตกมาต้องการความช่วยเหลือกระหม่อมจะมาให้เสด็จพ่อช่วยเหลือนะพุทธเจ้าข้า
เอาเถอะลูกเจ้าทั้งสองคนอย่าได้ทะเลาะกันไปเลยเพราะเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นพ่อรู้พ่อเห็นทุกสิ่งทุกอย่างเลยลูก ผู้หญิงคนนี้พลัดตกมาที่ท้องบาดาลของเราแต่ยังมีชีวิตรอดอยู่ได้ ก็เป็นเพราะว่านางยังไม่ถึงคาดคราวตาย แต่ที่สำคัญเลยนางก็จะอยู่รวมกับเราที่เป็นพญานาคไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเสด็จพ่อ
เสด็จพ่อ
นางอุตส่าห์ตกลงมาแล้วเนี่ยและนางยังมีชีวิตอยู่ไม่ใช่ว่านางเนี่ยจะมาเป็นเนื้อคู่ของพวกกระหม่อมฉันเหรอพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อ
ไม่ใช่เนื้อคู่ของใครทั้งนั้นเลยลูกเพราะว่านางคนนี้น่ะเขามีเนื้อคู่อยู่แล้วเป็นพระคู่มั่นอยู่ที่เมืองมนุษย์นะลูก
ฮะ
เนื้อคู่
เจ้ามีคู่มั่นแล้วเหรอ
ใช่แล้วไหมคะ
มีจริงๆเลยอะ
ไหมคะ
เอางี้ไหมขึ้นไปเมืองมนุษย์ไปถอนมั่นซะ
เฮ้ย <laughs> ไม่ได้ไหมคะ
ทำไมอะ
เขามันหมายแต่เด็กๆแล้ว
โอ้ จบเลยเสด็จพ่อเขามีคู่มั่นแล้วอะ
จะให้เขาไม่เลิก
เออ
และก็มาแต่งกับมึง
ถูก
กี่คนกี่คนก็อย่างเงี้ยเนาะ
ใคร ไม่มีกู
ฮะ
กูไม่ใช่ไอ้นั่นไอ้บอล
อะไร ผมอยู่เฉยๆเนี่ยมันเกี่ยวอะไรกับผมแล้ว
เสด็จพ่อแล้ว นางจะขึ้นไปเมืองมนุษย์ยังไงพระเจ้าค่ะนางตกลงมาเนี่ยนางอาจจะโชคดีที่มีชีวิตรอดแต่ถ้านางจะกลับขึ้นไปเนี่ยกระหม่อมฉันว่าแค่นางออกจากปากถ้ำนางก็ตายอยู่ใต้น้ำเลยพระเจ้าค่ะ
ใช่ไหมคะเสด็จพ่อ
เราอยู่ลึกเสด็จพ่อ
แต่มันมีวิธีอยู่นะลูกนางจะขึ้นไปได้อย่างปลอดภัย ฉะนั้นแล้วจะต้องพาไปอาบน้ำว่านยาซะก่อน
โอ้โหเสด็จพ่องั้นเก้าของฉันเลยพี่ค่ะเดี๋ยวพานางไปอาบน้ำยาน้ำว่านเองพี่ค่ะ
อะไร
ฮะ
ไม่เกี่ยวเลย
ทำไมอ่ะ ก็เดี๋ยวพานางไปอาบเองเสด็จพ่อ
โอ้โหมึงไม่ไม่เกี่ยวกับเขาเลยเนี่ย
เอ้า
เสด็จพ่อกระหม่อมเนี่ยเป็นคนเจอ
อืม
กระหม่อมต้องเป็นคนพามนุษย์คนนี้ไปอาบน้ำยาน้ำว่านเอง
เจ้าน่ะทั้งสองคนเลยนะฟังพ่อไว้ให้ดีเจ้าไม่สามารถจะพานางมนุษย์คนนี้ไปอาบน้ำว่านยาได้
เอ้า
เพราะว่าอะไรรู้หรือเปล่า
เพราะอะไร
เพราะอะไรเสด็จพ่อ
เพราะภายในจิตใจของเจ้ายังไม่บริสุทธิ์พอลูก
โอ้โห เอ้าเสด็จพ่อ
อย่างหัวเราะเป็นภาษาสเปน แต่หัวเราะไม่เป็น ขอเดชะเสด็จพ่อ ถ้าอย่างนั้นการในครั้งนี้ ลูกผู้ชง จะขออาสา
ใครเขาบอกมาทำเสียงหล่อแล้วมันดูดีวะ
เอาเอาหน่อย
เออ
เออเผื่อเป็นพระเอก
สองคนนั้นไม่ได้ ถ้าอย่างนั้นลูกจะขออาสานำแม่นางคนนี้ไปอาบน้ำว่านยาด้วยตัวของลูกเองพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อ
ใจเย็นๆก่อนลูกเจ้าเองก็พาไปไม่ได้
เอ้า เพราะเหตุใดกันเสด็จพ่
เออ นึกว่าพันพุทธแตก
ก็เพราะว่าจิตใจของเจ้ายังมีกิเลสและตัณหาอยู่
อุตตะ ในจิตใจลูกยังมีกิเลสตัณหาอยู่เหรอเนี่ย ลูกปลงหมดแล้วนะเสด็จพ่อ ไม่ได้จริงๆเหรอ
เจ้าน่ะพาไปไม่ได้ลูก
เขาบอกว่าโป่ง
โอ้โห
โป่ง
อุ้ย
เนี่ยเนี่ย
เฮ้ย อะไรวะ
ก็เรียกว่าคนเนี่ยคนดีๆจะไม่โดนหรอกแบบเนี้ย เสด็จพ่อ
ตลกแล้วนะ
ลูกไม่เข้าใจเนี่ยสามคนเนี่ยก็บอกว่ามีกิเลสตัณหาไม่มีใครพาแม่นางไปอาบน้ำว่านยาได้แล้วใครเนี่ยพระเจ้าค่ะในปากของช่องบาดาลของเราที่จะสามารถพาแม่นางลูกนี้ไปอาบน้ำว่านยาได้ เอ๊ะนี่เขาดูดูอยู่ YouTube ช่องอะไรเนี่ย
เออช็อตยาวขนาดนั้น พ่อเองลูก พ่อคือคนที่จิตใจบริสุทธิ์ที่สุด
โอ้ย
เหมาะสำหรับที่จะอะไร
โอ้ยทุย
เสด็จพ่อ
อะไรอ่ะทำไมอ่ะ
ไม่อยากนี่นี่นี่ละแล้วซึ่งกิเลส
เขาบอกเขาปรงหมดแล้ว
โอ้โหละที่ไหนกูเห็นแม่งติดงอมแงมเลยเนี่ย
บริสุทธิ์มาก
แต่พ่อก็เถียงเขาติดมามองลูกลูกจะช่วยอะไรได้เหรอลูกก็อยู่ข้างเขา
กูกู
เอ๊ะ
เออเสด็จพ่อ
กูไม่ต้องแก้ตัวละไม่มีใครเชื่อกูแล้ว
เขาก็เชื่อเขาเห็นเสด็จพ่อนะแหมใครจะไปรู้อะไรเขาไม่รู้หรอกถ้าพวกหม่อมฉันไม่ได้เล่าให้ฟัง
ก็
เออ
มึงก็เล่าก็ได้ทีใครทีมันแล้วกัน แม่นาง
เพคะ
อยากจะขึ้นไปเมืองมนุษย์หรือไม่
อย่าแล้วเพคะ
ถ้าหากแม่นางอยากจะขึ้นไปเมืองมนุษย์มาตามพี่มา
ฮะ
ตามพ่อ
ตาม ข้าพเจ้ามา
ไอ้นี่เรียกพี่แล้วติดปาก
จงฟังสักนิดคิดหน่อยเถอะนะนะนางเอกในตาตีตี เจ้าจะมีรักได้ แต่ดูกันให้ดีๆจงฟังว่าจี
แน่
ชักจู
นี่มึงไม่คิดอะไรเลยเนี่ย อยากบอกคนดี ว่าพี่ อะไรเนี่ยจะขำทำไม
ไม่ ชอบเสด็จพ่อเสียงหวานดิเอาเร็วเดี๋ยวโดนด่า
อยากบอกคนดี ว่าพี่เสียดายพ่อเขาใจร้ายเรียกร้อง ไม่ต้องกลัวตกเป็นข่าวที่จะเฝ้าประคองพี่รักเอง เหมือนน้องเหมือนนุ่ง
เออน้องนุ่ง เป็นไงน้องนุ่ง
น้องนุ่งไม่คิดหรอก
แล้วถ้าน้องไม่นุ่งอ่ะ
วันนั้นใครไม่คิดก็แปลกแล้ว
อุ้ยน้องป้าก็อดหมดยังน้องเอสน้องป้า ก็อดหมดยังน้องเอสเพราะสุดท้ายก็เสร็จมนเสก มึงจ้างเท่าไหร่เนี่ย
แม่งมีจ้างเอฟเฟกต์ส่วนตัวด้วย
เออ อาจจะพูดแล้วขาดหมดไปแล้ว คงไม่ได้อิงพิงนางเอกความรักเล็กๆไม่รู้
พี่จะรอคอยปล่อยจะรักใคร หาอายุที่มันใกล้ ใกล้กัน พี่บอกนี่เลยไม่เคยดื้อรั้น ที่นี้รักมัน ไม่มุ่ง
พี่พี่ป้า คงยากจะเปลี่ยน เรา เสียงจีบสาวอีกทั้งพี่บอล คงกะล่อนไม่เบา กลัวเรื่องจะยาวจะยุ่ง วัยรุ่นแล้วไหล มากมายความรัก ปล่อยของ อยู่กับ คุณลุง
โอ้โห ขนาดเขาเรียกลุงแล้วนะ เออ โอ้บริสุทธิ์ใจ โอ้ สุภาพบุรุษ
อดหมดเลย ไปพี่อาเสด็จพี่กลับเถอะ
ไปไปไหนอ่ะ
ไม่รู้
ติดตามรับชมการแสดงกันต่อครับพี่น้อง